ประชาชนในพื้นที่เองนะคะที่หันมาตื่นตัวเรื่องของมาตรการการป้องกันไวรัสโควิด -19 หนึ่งในนั้นหลายคนเริ่มหันมาออกกำลังกายในช่วงเช้าๆแล้วนะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองในช่วงนี้ ล่าสุดที่จังหวัดสงขลาค่ะพบว่ามีประชาชนนะคะตื่นตัวในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากจะสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วค่ะรวมถึงการใช้เจลล้างมือหลายคนยังหันมาออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเช่นสถานีขนส่งหาดใหญ่ได้มีการใช้พื้นที่เล็กๆค่ะบริเวณซอกตึกและก็บ้านพากันออกมาออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกในช่วงเย็นของทุกวันวันหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงค่ะก็จะมีบุคคลทุกกลุ่มวัยตั้งแต่เด็กวัยรุ่นและก็ผู้ใหญ่เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะและก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองโดยกิจกรรมนี้นะคะเป็นความร่วมมือของเทศบาลนครหาดใหญ่กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกนะคะให้ชุมชนต่างๆโดยจะเปิดสอนตั้งแต่เวลา 17 น.ถึง 18 น.โดยเริ่มต้นมาตั้งแต่ 1 มีนาคมจนถึง 30 กันยายนนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมาตรการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ